สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องที่กระผมจะเล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องที่ชวนให้ระลึกถึงสัจธรรมของชีวิตเรานี่แหละครับ ว่าถึงแม้โลกจะก้าวล้ำไปเพียงใด เทคโนโลยีก้าวหน้าแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่หนีไม่พ้นคือกฎแห่งกรรม และธรรมชาติอันลี้ลับที่ซ่อนเร้นอยู่ในโลกใบนี้ โดยเฉพาะยามค่ำคืนที่ความมืดเข้าปกคลุม จิตใจคนเราก็มักจะอ่อนไหว นึกถึงเรื่องราวแปลกๆขึ้นมาเสมอ เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่นานนี้เองครับ กับไอ้หนุ่มบ้านนอกคนหนึ่ง ชื่อว่าสมชาย ไอ้หนุ่มคนนี้เป็นคนรุ่นใหม่หน่อย มีการศึกษาสูง จบจากกรุงเทพ กลับมาบ้านเกิดที่ต่างจังหวัด หวังจะเอาความรู้มาพัฒนาบ้านเกิด แต่ก็ยังติดนิสัยบางอย่างของคนเมือง คือเชื่อมั่นในเทคโนโลยีทุกอย่าง โดยเฉพาะไอ้เจ้านาฬิกาอัจฉริยะที่ใส่ข้อมือ กับไอ้เจ้าแอปพลิเคชันนำทางบนโทรศัพท์มือถือ ที่มันบอกทางได้แม่นยำราวกับตาเห็น ทีนี้ไอ้สมชายเนี่ยมันชอบสังสรรค์กับเพื่อนฝูง เลิกดึกดื่นเป็นประจำ วันนั้นก็เช่นกันครับ เลิกงานมาจากในตัวอำเภอ คณะเพื่อนฝูงชวนไปต่อที่ร้านประจำของกลุ่ม ซึ่งอยู่เลยหมู่บ้านไปอีกหน่อย ทางไปก็เป็นทางลูกรังกลางทุ่งนา แสงไฟก็ริบหรี่เหลือเกิน ไอ้สมชายก็ไม่หวั่นไหว ด้วยความมั่นใจในเทคโนโลยี มันหยิบมือถือขึ้นมา เปิดแอปนำทาง แล้วก็บอกกับเพื่อนๆว่า ไม่ต้องห่วงหน้าพี่ๆน้องๆ ปล่อยให้ผมนำทางเอง GPS มันไม่เคยพาผิดที่หรอก ว่าแล้วมันก็ก้าวเท้าออกนำหน้าเพื่อนไปอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางแสงไฟฉายที่ส่องเป็นเงาตะคุ่มบนพื้นดิน ทีนี้ไอ้สมชายมันก็เดินตามเส้นทางที่ GPS บอกอย่างไม่ลดละครับ เดินลุยทุ่งนาที่กำลังจะเก็บเกี่ยว แสงจันทร์ส่องลงมาเห็นเป็นเงาประหลาดประหลาด ผู้คนทั่วไปอาจจะรู้สึกหวั่นไหวบ้าง แต่ไอ้สมชายมันไม่สน มันคิดว่ามันกำลังเดินทางไปสู่แสงสว่างของความบันเทิงอันสนุกสนานต่อไป ปรากฏว่าเดินไปสักพักทางเริ่มเปลี่ยวขึ้นเรื่อยๆ จากที่เคยเห็นเงาเพื่อนๆ ก็เริ่มห่างออกไปเรื่อยๆ และที่น่าประหลาดคือ GPS ที่มันเคยบอกทางได้อย่างแม่นยำ กลับเริ่มพาอ้อมไปอ้อมมา วนไปวนมาเหมือนจะหลอกใช้มัน ไอ้สมชายเริ่มหงุดหงิด แต่มันก็ยังไม่ยอมแพ้ มันคิดว่าอาจจะเป็นเพราะสัญญาณไม่ดี หรือว่าสัญญาณดาวเทียมมันเพี้ยนไปเอง ก็เลยเร่งฝีเท้าเดินตามที่ GPS มันบอกอย่างแข็งขัน
เดินไปเรื่อยๆ เหนื่อยหอบขึ้นมา จนกระทั่งมันเดินมาถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าคุ้นๆ เหมือนเคยเดินผ่านที่นี่มาก่อน แต่ในแผนที่ GPS มันกลับบอกว่าเส้นทางข้างหน้ายังอีกไกลกว่าจะถึงร้าน ไอ้สมชายเริ่มขนลุกซู่ สองข้างทางเริ่มมีเงาต้นตาลสูงใหญ่ ยืนตระหง่านราวกับยามเฝ้าสุสาน ที่น่ากลัวที่สุดคือ มันเริ่มได้ยินเสียงกระซิบกระซาบมาจากข้างทาง เหมือนมีใครกำลังหัวเราะเยาะเย้ยอยู่เบาๆ ไอ้หนุ่มบ้านนอกหน้าซีดเผือด แต่ยังคงพยายามเชื่อมั่นในเทคโนโลยีที่มันคุ้นเคย มันตัดสินใจเดินต่อไปอีกนิด เพื่อพิสูจน์ว่ามันมาถูกทางแล้ว แต่แล้วเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นอย่างชัดเจน ราวกับอยู่ใกล้แค่เอื้อม พร้อมกับเงาตะคุ่มที่ค่อยๆ ปรากฏขึ้นมาจากข้างหลังต้นตาลเงาหนึ่ง มันคือร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ในชุดคลุมสีขาว เนื้อตัวซีดเสี่ยว ใบหน้าเหมือนคนตาย ท่าทางก็แปลกประหลาดอย่างยิ่ง ไอ้สมชายตกใจสุดขีด สับตีนแตก วิ่งหนีสุดชีวิตโดยไม่มองหลัง แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน GPS ในมือถือของมันก็ยังคงชี้ไปที่เดิม ชี้ไปที่ถนนเส้นเดิมที่มันเพิ่งเดินผ่านมา เหมือนมันถูกบังคับให้เดินวนซ้ำๆตรงจุดเดิมอยู่นั่นเอง เสียงหัวเราะของผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงตามมาติดๆ ชวนให้ประสาทหลอน ไอ้สมชายวิ่งจนหอบเหนื่อยแทบขาดใจ โชคดีที่เสียงเพื่อนๆมันตะโกนเรียกชื่อดังมาแต่ไกล พวกมันตามมาทันพอดี เมื่อเห็นสภาพไอ้สมชายที่หน้าตาตื่นตกใจสุดขีด เหงื่อไหลท่วมตัว จึงรีบดึงมันออกมาจากบริเวณนั้น พอออกมาถึงที่มีแสงสว่าง เพื่อนๆจึงถามไถ่ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไอ้สมชายเล่าเรื่องที่เจออย่างหวาดกลัว แต่ก็ยังคงติดนิสัยเดิม พยายามจะโทษเทคโนโลยีว่า GPS มันพาหลง แต่เพื่อนคนหนึ่งที่แก่กว่า มันก็ได้แต่ส่ายหัวแล้วบอกว่า ไอ้สมชายเอ้ย ถึงโลกมันจะไปไกลแค่ไหน กฎแห่งกรรมก็ไม่เคยหายไปไหนหรอกนะ แล้วเพื่อนคนนั้นก็เล่าให้ฟังว่าบริเวณที่ไอ้สมชายมันไปเจอน่ะ สมัยก่อนโน้นเคยมีหญิงสาวคนหนึ่งถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอยู่แถวนั้น วิญญาณของเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น รอคอยคนที่จะมารับผิดชอบ หรือรอคอยใครสักคนที่จะมาขอโทษแทนคนที่ทำกรรมไว้กับเธอ ทีนี้ไอ้สมชายที่มันมีนิสัยชอบเอาเปรียบชาวบ้านอยู่บ้างเล็ก ๆ น้อยๆไปในบางครั้ง เมื่อมันเชื่อมั่นในเทคโนโลยีมากเกินไป ไม่ได้สำเนียกถึงความรู้สึกของผู้อื่น หรืออาจจะเคยไปทำอะไรไม่ดีไว้โดยไม่รู้ตัว เลยทำให้ดวงวิญญาณที่ยังทุกข์ทนนั้น มาร่วมแสดงบทบาทด้วยการลวงล่อให้มันหลงวนเวียนอยู่ในอดีตที่เลวร้าย ให้มันได้สำนึกถึงผลของการกระทำกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนอง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
แม้จะมีเครื่องนำทางที่ทันสมัยเพียงใด แต่ถ้าใจเราไม่สงบ ไม่สำนึกถึงคุณค่าของชีวิต และไม่เคารพผู้อื่น ต่อให้มี GPS ที่ดีที่สุดในโลก ก็อาจจะพาเราไปติดอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์ หาทางออกไม่ได้ เหมือนไอ้สมชายที่เจอในคืนนั้นนั่นแหละครับ ดังนั้นขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงมีสติระลึกรู้ ตระหนักถึงกฎแห่งกรรมที่ดำเนินอยู่ตลอดเวลา ทำดีจะได้ดี ทำชั่วจะได้ชั่ว และขอให้พระคุ้มครองท่านทุกคนครับ